สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสู่สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็ก๊อปปี้ก็ได้มาฮอดเฮือน อ้ายบอยแล้วเนาะ ก๊อปปี้ก็เลยสิเข้าไปกินทานนำแม่ของเพิ่นเนาะ บรรยากาศ อันนี้สิเป็นหม้องเก็บประกันภัยเนาะทุกคน เก็บประกันภัยบ้านของเพิ่น บรรยากาศ ปีก็สิได้เข้าไปโมกินทานนำเพิ่นเนาะ <laughs> ก๊อปปี้มาด้นแล้วนะ มากินทานนำพ่อ แม่เนาะ รู้สึกก็ได้นะเฮาเนาะ เฮาก็ได้มากินทานนำเพิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยว เป็นเอื้อย บรรยากาศตอนข้างใน สนิง ผู้เฒ่า ไว้เบิ่งข้างนอกเนาะ เฮามัน จากที่เฮามากินทานนำเพิ่นแล้ว เฮาก็ได้ไปเอาน้ำกับบ่าวไก่เนาะ บ่าวไก่บ่าวโมเนาะทุกคน
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่าวไก่บ่าวโมแล้วก็
โอ้ สู้นั่งหน้ากูแหน่ก็บ่เนาะ สู้นี่สำคัญกูเป็นคนขับรถนี่สู้น่ะ
<laughs> บ่แม่น บ่แม่นคนขับรถเนาะ ไปเอาน้ำกับเพิ่นสามคนเนาะ อยู่หน้าหัวค่ำ ผู้สาวนี่ไอ้ไก่อยากเชียร์แล้วได้ผู้สาวนี่ บ่แม่นสาวฝน
โอ้ย คนบ้านเฮา สาวงามอยู่บ้านเฮา
ไปกับเพิ่นเนาะ
สาวงามกูบ่เอาเมียอยู่พุ่นเนาะ ว่า
แม่นบ่
บ่มีผู้สาวงามก็
เอ้า เมียเจ้าบ่ได้มานำติไอ้ไก่
บ่ ตอนนี้อ้ายเป็นโสดแล้วนะ
เออ โสดแล้วเมียบ่อยู่
เฮ้ย
เอ้า อ้ายเป็นโสดแล้ว อ้าย
เออ
ตอนนี้
บ่มีเมีย
เออ เมียมีกับอ้ายกับ เออ คันมีอ้ายมีเมียกับเมียอยู่นี่แหละ
มานำเลยเนาะ เอาเมียบ่มานำเด้
เมียบ่มาแสดงว่าเมียบ่มี เออ แล้วเรื่องมาเบิ่งก็แม่นแม่เนาะ
นี่มีทัวร์กู
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน สั่นแหน่แหละ ทางบ้านเรามันก็บ่ดีปานใด เว้าบ่ดีแล้วนะเนาะเว้าง่ายๆก็ โอ้บุญดาก๊อปปี้เด้อพี่น้องเอ้ยสิได้มานั่งรถ วีโก้นี่
รถโอแมนรถเบาไก่ดอกอันนี้รถเบาเถา
เออ
เป็นรถพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ
รถไก่บ่ได้เอามาพี่น้องมันเตี้ยรถไก่เป็นรถเก๋ง
รถบ่าวไก่มันรถแก่ของบ่ได้เนาะ
มันขับบ่สะดวก
แม่ทางมันบ่
ทุกคน เพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาเวียกของเพิ่นเพิ่นก็เราก็สิได้ช่วยเวียกแบบไปซื้อนั่นซื้อนี่ก็ แก่ได้เนาะรถอันนี้
แม่น
คันสิไปเอารถอันนั้นมามันแก่ได้บ่หลายหั้นนะว่าบ่แก่บ่ได้ก็แก่ได้อยู่
เห็นมันบ่สะดวกมันไง
<coughs> สมมุติว่าเราสิไปแก่น้ำ20แพ็คหรือว่าน้ำตุกน้อยตุกใหญ่นำนี่ก็บ่แน่ว่าสิแก่ได้หรือบ่เนาะบ่ไกลรถอันน่ะ
มันเฮ็ดเวียก
เพิ่นเอาลงเป็นมื้อวันพฤหัสพู้นแม่นบ่ไกล
แม่นลงมือมาหา
แสดงว่าเฮิงเติบเนาะ
สี่มื้อเหรอ
4มื้อ
อื่นกูอาจสิได้มาอีกแล้ว มา เฮ็ดทางแจกบ่โหยเด้
เออ
ว่าหมอโหยบ่ตั้งแก่หมอโหย3 ปีแล้วหมอตายแล้วหรือจักปีเลย
สี่แล้วเด้ตั้งแต่
สี่ปีเด้
ปี2017
2017ปีนี้ปี21เนาะ เว้าเรื่องหมูตายแต่กี้แต่ <coughs> น้องบอกน้องของลูกละสาวของบ่าวไก่เนาะ
นอก คือนอกอ่ะ
หมอตายได้4 ปีเลย ถ้าไปลุ้นไปชมตอนฮอด โรงงานน้ำเนาะทุกคน ว่าสิให้บ่าวไก่หยอกผู้สาวโรงงานน้ำอยู่
มีบ่
<laughs> จักแล้วเว้าไปนี่แหละ
บ่มีนะภาษาของมันนะ
มีแต่เมียเขาเนาะเฮ้ย ส่วนมาก
เมียเขาบ่กล้าหยอกแล้ว ผิวพรรณมันตอนนี้
ตอนนี้เราก็เลยมาฮอดโรงงานน้ำแล้วเนาะ โอ้มีหม้องล้างรถนำบ่โรงงานน้ำนี่
นี่ละเขาเจ้าเองนะ
มีหม้องล้างรถนำทุกคน โอ้ดีแม็กคันนี้ก็ใส่แม็กคักเลย งามเลยคันนี้
งาม ไทย
เอาน้ำ20แพ็ค กับน้ำแข็งพุ่นนิดหน่อยก็ครับผม ไปลงไปเบิ่ง เฮากับบ่าวโม่นี่แล้วแหล้วทุกคนเอ้ยเพื่อสิได้ขี่ บ่ได้ขี่ง่ายๆดอก ว่าเฮาก็ได้มาซื้อน้ำฮอดกับบ่าวไก่เนาะ น้ำ20แพ็คเพิ่นว่า ใกล้ได้ติห้ามสูบบุหรี่นะ
ฮะ
เขาว่าห้ามสูบบุหรี่เจ้าบ่ได้สูบบุหรี่เนาะ
ไม่สุดไปยังเรื่อยนะ
<laughs> เฮาก็มาฮอดโรงงานน้ำเลย โอ้พนักงานเขาเจ้าดีเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ สี่แพ็ค น้ำแข็งได้ใช้ไก่อายุ เออ พนักงานเพิ่นนี่ต้อง เรียบร้อยเลยทุกคนเลยพนักงานร้าน พนักงานร้านนี้สะอาดดี ไปยังบ่ทัน20แพ็คอยู่ จักแพ็คเลย15บ่ อืม15แพ็ค ได้มีสิมีบุญดากได้ขี่ก็คือแบบนี้เนาะทุกคนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ก๊อปปี้สิบ่ถ่ายบรรยากาศในงานให้เบิ่งก็เพราะว่าคนหลายทุกคน คนถ่ายคลิปบ่แม่นว่าหลายดอกหลายก๊อปปี้ก็บ่กล้าถ่ายปานใดแบบหลายคนโพดหลายกล้องโพดก๊อปปี้ก็เลยมาออกข้างนอกมาซื้อน้ำให้เพิ่น เพื่อนบ่าวบอยกับบ่าวไก่แล้วก็น้ำแข็ง ไปเอาน้ำแข็งต่อเนาะทุกคน เป็นน้ำแข็งสองสอบกับ <laughs> เขาเจ้าสิชนหัวเลยทุกคนเลย เป็นน้ำแข็งสองสอบเพิ่นว่า โรงงานเพิ่นสะอาดได้ทุกคนเลยโรงงานน่ะสะอาดอีหลีเบิดเมืองสงขลา น้ำดื่มแสงคำ ห้องเย็น <laughs> ฮะ มักเย็นบ่เข้านั่นเลยเนาะมักใช้มักเย็นน่ะ ยามมันร้อนแล้วเขาไปนอนแช่อะ ห้องเย็นนะโอ้เฮ็ดหรูคักอีหลีเนาะกะ เฮ็ด
สะอาดเลยเนาะ
เออ พนักงานเนี่ยบ่ใส่เกิบบูทนี่ถือว่าเพิ่นบ่ให้ใส่เป็น
แม่น้องเทนเอาเงินมา1,000พี่น้อง
1,000ให้ซื้อน้ำแข็งกับ
ที่ทอนอะไร ได้หมดครับ
หลายเลย
เอาแม่เดียว แล้วต่อ
<laughs> จักหน่อยจั่งว่ากันเนาะทุกคน ถ้าไปเบิ่งไปชมกันตอนเอาลงอยู่บ้านเนาะ
ทอดมาแล้วพี่น้อง น้ำแหละ
น้ำจักแพ็ค น้ำ 15 20 แพ็ค
แพ็คละ 28 บาท
28 บาทนะทุกคน
น้ำแข็งกระสอบละ 50 บาท
อ๋อ
เป็น 660 บาท
อ๋อ
เหลือ 340
340 ไป กลับทุกคน กลับนำกัน เฮาก็มาฮอดบ้านอ้ายบอยแล้วเรียบร้อยเนาะ เอาลงเลย บ่าวหมู่ นำสองคนเนาะ เอาลง จอยถ่ายคลิป
มาทางแฟนนี่ อันนี้ไปใส่
กระถางหมูเฮ้ย จอย โอ้ย บ่าวหมู่เราดูแต่ข่าวดอกอันนี้
ใส่ไปว่าคน
อ๋อ คลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าก๊อปปี้สิได้ขนน้ำ บ่มีมือกล้อง สบายดี